เป็นบ๊วยมีใบเหลืองใบหนึ่งนะ
ครับเกมในคู่ที่2ครับยังไงต้องขอต้อนรับอีกครั้งครับเป็นเกมระหว่าง100 ดีกรีครับอยู่ในชุดสีขาวครับเจอทางด้านบางบอนวิลล่าชุดสีแดงครับ โอ้บางบอนวิลล่านี่ลงมาเล่นในลีกของ SEVENSOC FRESHY ครับSEVENSOC FRESHY ลีกครับ เล่นมา 3-4 เกมเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยครับเวียนบางบอนวิลล่าครับ เช่นเดียวกับทางด้าน100 ดีกรีครับ เกมนี้ถือว่าโคจรมาเจอกันเองเนี่ยแม่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เลยครับ100 ดีกรีกับทางด้านบางบอนวิลล่าครับ ฟอร์มกระท่อนกระแท่นด้วยกันทั้ง2ทีมครับเดี๋ยวต้องดูว่าเกมนี้ถ้าเกิดมีใครทีมไหนเก็บ3คะแนนได้ถือว่าโอ้จะเป็น3คะแนนที่สำคัญเลยครับ บางบอนวิลล่าวันนี้ตัวผู้เล่นก็นี่ครับ ยังไม่ครบครับแล้วก็ เสร็จผู้เล่นที่ลงสนามเนี่ยก็ถือว่า โอ้ คนเนี่ยพอดีพอดีเลยครับบางบอนวิลล่ามาวันนี้ครับ เช่นเดียวกับ100 ดีกรีครับวันนี้ก็คนก็มาจำนวนจำกัดหลายๆทีมครับวันนี้ประสบปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นครับ เนื่องจากฝนเนี่ยตกลงมาค่อนข้างจะหนักครับ ทั้งระหว่างเกมแล้วก็ก่อนตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเกมแล้วเพราะฉะนั้นการเดินทางก็มีปัญหาพอสมควรครับหลายๆทีม โอ้แล้ว100 ดีกรีดูว่าจังหวะนี้แหวกกลับมาแล้วยิงชันแหลบออกหลังครับหน้าจังหวะสุดท้ายครับ ยังไม่ช่วยบล็อกไปได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับ100 ดีกรี ยกมาเสาสองแล้วขึ้นหนึ่งโอ้โหหนึ่งโมงเต็มๆแล้วจังหวะนี้ผู้สาประตูโอ้โหรับจังหวะแรกไม่ติดมือด้วยครับพี่เต้ โอ้โหทั้งคู่หนึ่งโมงเต็มๆเลยครับแต่ว่าผู้สาประตูยังยืนตำแหน่งได้ดีครับตี ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบางบอนวิลล่าเต้วางบอลออกมาทางซ้ายก็ย้อนหลังเพื่อนเลยครับ วันนี้บางบอนวิลล่าครับน่าสนใจครับตัวผู้เล่นหลายๆคนในเกมรุกครับไม่อยู่ในสนามครับ แล้วแม่จังหวะนี้โดนเกี่ยวนิดนึงครับเสียฟาวเลยครับ เอาแล้วกำแพง กรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกครับบริเวณเกือบจะกลางสนามเลยครับ จะได้ลองเปิดหรือลองยิงจากนี่ครับระยะกลางสนามเลยครับบางบอนวิลล่าเริ่มเกมมา4 นาทีครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับบางบอนวิลล่ายิงปั่นไซด์ก้อยไม่
600นะครับ บอกไว้มาแล้ว
เปิดข้ามฟากมาจับบอลจังหวะแรกไม่ดีต้องตามไปแก้ไขครับแล้วกรรมการก็เป่าบอลออกข้างไปแล้ว ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบางบอนวิลล่าหาบยาวลูกนี้ก็ไม่แม่นครับ ดูครับ100 ดีกรียังเก็บได้ทางขวา เลี้ยงตัดเข้าในแล้วขวางมาทางซ้ายโอ้โหลูกนี้ก็ดูครับ วันนี้ ถือว่า สนามลื่นครับมีส่วนตั้งแต่เกมในคู่แรกแล้วเกมก่อนหน้านี้ก็เนี่ยประสบปัญหาพอสนามลื่นแล้วเกมมันก็ไม่ปะติดปะต่อ พี่หยา ให้มาติดแล้วดักได้ลูกนี้จ่ายไปติดนิดนึงกรรมการให้เล่นต่อแทงมาทางขวาแล้ววัดจังหวะนี้โดนดันนิดนึงกรรมการให้ฟาวล์ครับ มาจากด้านหลังครับลูกนี้ไปใช้มือผลักครับ ใช้มือดันแค่นิดเดียวครับแล้วสนามบวกกับสนามลื่นก็เลยเนี่ยมาเสียฟาวล์เลยครับเหลี่ยมเสียเปรียบครับมาจากด้านหลังครับ แล้วมาได้ตั้งเตะจากฟรีคิกระยะนี้ครับ เหลี่ยมนี้ถ้าเกิดเท้าซ้ายอะมุมจะกว้างกว่าแต่ถ้าเท้าขวาก็สามารถยิงได้แล้วเดี๋ยวต้องดู กำแพง3คนครับ100 ดีกรี มีไปยืนบังผู้สาประตูคนหนึ่งครับบางบอนวิลล่าเดี๋ยวต้องดูครับยิงยัดเสาแรกไม่ผ่านจังหวะ2พี่หา ดูครับ พยายามจะบังบอลแล้วยิงยัดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบครับคราวนี้ โอ้แล้วตีแตะแล้วจะใช้ความเร็วจังหวะสุดท้ายก็จับบอลยาวเกินไปครับ ยังไงทั้งสองทีมก็ต้องระวังครับ สนามลื่นๆแบบนี้จังหวะ50 50 50ก็ต้องบอกว่า ยังไงต้องระมัดระวังครับ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับในสนามก็เดินจับไม้จับมือขอโทษฝ่ายตรงข้ามครับ หลายจังหวะผู้เล่นที่ทุ่มเทก็ต้องบอกว่า อาจจะเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับบางบอนวิลล่าหนุ่ยครับไปเตะเองครับตอนนี้ เปิดลึกมาตรงกลางยังสกัดทิ้งออกมาได้ครับไม่พ้นอันตรายครับแต่ย้อนกลับมาตรงกลางยิงไม่โดนจังหวะแรกหนุ่ยเก็บได้ทางซ้าย ล็อกอยู่จังหวะนี้โดนลุมสองต้องคลายบอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แล้วบังจังหวะสุดท้าย ย้อนกลับมาตั้งกันที่ผู้รักษาประตูครับเต้ โอ้ยิงยัดเสาแรกลูกนี้ก็น้ำหนักไม่มีครับพี่อา ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาในกรอบประตูแล้วเล่นสั้นเลยครับ100 ดีกรีโอ้โหหนึ่ง แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับโอ้โหตีมาจากด้านหลังครับ แม่จังหวะนี้หนึ่งก็พยายามอธิบายครับ กรรมการเนี่ยให้ไป โอ้100 ดีกรีเสียฟาวล์จังหวะเมื่อสักครู่น่าจะไปเหยียบกันนิดนึงครับโอ้ตีมาจากด้านหลังครับ แต่เรามาเสียฟรีคิกระยะนี้คราวนี้มีลุ้นเลยครับสำหรับบางบอนวิลล่า ได้ฟรีคิกเกมนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 ครั้งแล้วต้องทำให้ดีกว่านี้ครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่ตรงต่อเลยครับคราวนี้วิ่งมาแล้วชิปมาเสาสองโหม่งแล้ว แม่จังหวะสุดท้ายบอลเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ โอ้โหถือว่าได้ลุ้นเลยจังหวะนี้ เปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาในกรอบเขตโทษครับยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับบางบอนวิลล่า ตีย้อนกลับมาตั้งใหม่หนุ่ยจับบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้ไขครับจังหวะนี้แต่แล้วม้วนบอลสวยครับตีเป็นหนุ่ยครับ ให้มาตียัดเสาแรกก็ไม่ตรงกรอบอีกครับบอลออกด้านหลังไปก่อนแล้ว เป็นตั้งเตะเราเล่นเร็วเลยครับหนึ่ง ชิปบอลหลบสวยจังหวะนี้ครับขึ้นมาซ้ายแล้วปั๊มบอลกัน ต้องระวังครับ หนึ่งก็เดินมาจับไม้จับมือผู้เล่นของบางบอนวิลล่า จังหวะที่คู่เป็นจังหวะปั๊มบอลกันเต็มๆเลยครับ แล้วกรรมการเนี่ยให้เป็นลูกฟรีคิกครับจังหวะเมื่อสักครู่ จังหวะนี้เตะฟรีคิกกับยิงยัดโอ้โหบอล มันโด่งข้ามคานไปนิดเดียว ที่ถีบอลตอนแรกจะตรงกรอบด้วยแต่ว่าพอ วิ่งไปสักพักหนึ่งบอลมันค่อยๆเหินแล้วก็หลุดออกนอกกรอบไปเองครับ ย้อนกลับมา จังหวะนี้พี่อา บังอยู่แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่สองหลังเลยครับบางบอนวิลล่า พี่อ้วนจับบอลไม่อยู่อีกครับบางบอนวิลล่าดูครับ ล็อกหลบมาได้สวยจังหวะนี้100 ดีกรี ทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าเนี่ย ยังเป็นปัญหาอยู่กับการรับส่งบอลครับความแม่นยำในแดนหน้ายัง มีไม่มากเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมก็เลยเนี่ยโอกาสทำประตูก็ค่อนข้างน้อยครับ จังหวะลุ้นส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากลูกฟรีคิกกับลูกเซตพีซครับ โอ้จับบอลจังหวะนี้ก็หลุดออกข้างไปอีกครับ100 ดีกรีเสียเป็นลูกทุ่มให้กับบางบอนวิลล่าครับ หนุ่ยทุ่มสั้นครับวัด ยังเล่นกันสองคนครับหนุ่ย นี่ครับบอกให้เพื่อนขึ้นไปแล้วจ่ายตรงกลาง เสียบอลอีกแล้วครับ100 ดีกรีดักกลับมาได้เอาจะสวนกลับขึ้นมาบ้างครับเปิดบอลยาวขึ้นมาหนึ่งโอ้โหยิงลูกนี้ครับ เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาตรงกลางก็ จังหวะสุดท้ายก็เตะหลุดออกหลังไปเองครับ เกมเนี่ยผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกมาแล้ว ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ระหว่าง100 ดีกรีกับบางบอนวิลล่าครับ เต้ทิ้งบอลโด่งขึ้นหน้ามาเป้าหมายอยู่ที่พี่อาจังหวะนี้หนุ่ยบังแล้วไปเก็บได้ทางซ้ายครับล็อกสวยจังหวะนี้ ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบางบอนวิลล่า โอ้โหแล้วเล่นลูกโด่งเอาจังหวะนี้แม่ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับ100 ดีกรี จังหวะสุดท้ายก็แม่ยังส่งบอลกันผิดพลาดอยู่ครับ100 ดีกรี พุ่งสั้นครับ ให้มาแล้วหนุ่ย วัดแล้วยิงไกลลูกนี้ชันแล้วจะสวนกลับ100 ดีกรีแม่กรรมการ แม่ว่าเห็นไม่ได้เปรียบว่าจังหวะแรกก็ย้อนกลับไปให้เป็นลูกฟรีคิกครับ จังหวะเมื่อสักครู่น่าจะเป็นลูกแฮนด์บอลนะก่อนครับเตะไปโดนแขนของผู้เล่นบางบอนวิลล่าครับ เป็นตั้งเตะที่มาจากแดนตัวเองครับ100 ดีกรี ตีเอ้าเปิดแล้วแม่จังหวะนี้สกัดไม่ดีผิดเหลี่ยมนิดนึงแล้วตีแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ100 ดีกรี เนี่ยจังหวะโอกาสลุ้นส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากลูกเซตพีซครับ เปิดยัดมาตรงกลางหนึ่งได้มงอีกแล้วแม่ดูว่าวันนี้ โอ้กุมหัวเลยครับหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสมงเหน่งๆไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่เข้าครับคราวนี้ก็มงต่อไปเองครับ แล้วเปิดฉลับลูกนี้ออกข้างอย่างได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มเร็วครับวัดแล้วก็มา น่าจะให้เป็นทุ่มฟาวหรือเปล่าจังหวะเมื่อสักครู่ แล้วทุ่มไม่สุดแขนครับ
ขาเหยียบเส้นขาเหยียบเส้น เล่นได้เลยเล่นได้เลยครับตรงนั้นได้เลย
ให้มาแล้ว จ่ายตรงนี้หนึ่งตรงกลางโอ้โหจ่ายก็ไม่ดีแล้วจะสวนกลับครับบางบอนวิลล่าที่หาโยกหลอกกลับมาเข้าเท้าขวายิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ โอกาสก็มีครับบางบอนวิลล่าเนี่ยแต่ยังจบไม่ได้ครับ สกอร์ก็เลยยังเสมอที่0-0แล้วจังหวะนี้ให้ออกมาทางขวา100 ดีกรียัดมาตรงกลางอ้าวแล้วโอ้โหดูครับเสาสองลูกนี้ โอ้ขอแค่แปให้มันตรงกรอบครับลูกมันทั้งคู่แปผิดเหลี่ยมอีกครับโอ้100 ดีกรีไม่ได้ประตูขึ้นนำครับมงย้อนกลับมาอ้าวแล้วปล่อยบอลตกโอ้โหลูกนี้บอลข้ามหัวออกหลังไปเลยครับโอ้100 ดีกรีเมื่อสักครู่เป็นโอกาสทองเลยครับที่ได้ประตูขึ้นนำครับแปไม่ตรงกรอบเองครับจังหวะสุดท้าย โอ้แล้วบางบอนวิลล่าจะมีการเปลี่ยนตัวคนที่ออกมาเป็นพี่อ้วนครับ เล่นสั้นครับบางบอนวิลล่าตี ขวามาซ้ายครับหนุ่ย ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับพี่อา ล็อกแล้วจังหวะสุดท้าย โอ้ดูว่าไปยืนกักกันเองครับ100 ดีกรีจังหวะนี้หนึ่งเตะยาวขึ้นมาก็จับบอลออกข้างอีกครับ บอลให้มาน้ำหนักมันค่อนข้างแรงครับ เปิดตรงกลางดูดบอลลงสวยจังหวะนี้ให้ออกมาทางซ้ายหน่วยติดเครื่องแล้วจังหวะนี้ โอ้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายจับบอลลั่นหลุดออกข้างไปเองครับ5 นาทีสุดท้ายครับเกมครึ่งเวลาแรกครับ ยังเสมอที่0-0ครับเกมระหว่าง100 ดีกรีกับบางบอนวิลล่าครับ ตรงกลางจังหวะนี้ดูว่าโดนเข้าจากด้านหลังแล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับ เป็นฟรีคิกครับ เปิดไม่ผ่านจังหวะนี้แถว2บางบอนวิลล่าเอาจับบอลกันไม่ดีจังหวะนี้เข้าทาง100 ดีกรีแล้วเตะสกัดทิ้งออกข้างไปเลยครับ
ว่า
ปล่อยบอลเลยครับไม่เป็นไรปล่อยบอลเลยปล่อยบอลเลย
เตะดิพูดอะไรเนี่ย ฮะ
ที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างเดียวเรื่องที่บอลอย่างเดียวเล่นได้ครับ
เออมันยังเสมอเลย0-0
กระโดดเข้าในก็เข้าสองภูเขาตัวอีกครับ
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
จังหวะ2 บางบอนวิลล่าเก็บได้ตรงกลางลูกนี้ดูครับล็อกมา 2
เตะผู้ชาย อะไรแล้วมากินเหล้าแล้วก็มาเตะบอลด้วยนะ
วัดออกมาซ้ายสุดหนุ่ย
เดี๋ยวเขา อย่าเขาไปทวงนะกินเหล้าบอย
แล้วจะผิวหลวมลูกนี้ดูครับให้ทางซ้ายโอ้แล้วยังทำชี้กันไม่ดีจังหวะสุดท้ายจะสวนกลับมา100 ดีกรีดูครับหนึ่งตรงกลาง แต่งเข้าเท้าซ้ายแล้วว่าดูว่าคุมคิงดูแล้วจังหวะสุดท้ายให้ออกมาตั้งแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ100 ดีกรีขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับโอ้โหเอาจนได้แก้ตัวสำเร็จครับ โอ้ก่อนหน้านี้มีโอกาสปาเหน่งๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบแต่คราวนี้เป็นลูกยิงไม่พลาดครับ โอ้บอลไหลมาแล้ววิ่งสวนมายิงลูกนี้ เสียเสาแรกกลับเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วประตูแรกมาแล้วเกมนี้เป็น100 ดีกรีครับขึ้นนำแล้ว1-0ครับ เมื่อสักครู่ต้องชมครับหนึ่งแหวกตรงกลางมาได้ครับแล้วก็เนี่ยฉีกกองหลังของบางบอนวิลล่ากระจุยเลยครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ100 ดีกรีมีโอกาสชัดเจนกว่าแล้วทำได้ครับ พัก เนี่ยในครึ่งเวลาแรกอย่างน้อยเขาต้องรักษาสกอร์ที่พวกเขานำอยู่ให้ได้ครับ100 ดีกรี ถือว่าได้เปรียบแล้วครับแล้วจังหวะนี้มาชนจากด้านหลังครับแม่เสียฟาวล์เลยครับ ฟรีคิกทางด้านซ้ายครับบางบอนวิลล่าต้องเน้นแล้วคราวนี้บาสอยู่ที่บอลครับ ชิปมาเสาโอ้โหเสาสองก็ไม่มีอะไรครับ
เอาข้าวมดมันมาแล้ว มดมันขึ้นแล้ว เอายกเข้าไปข้างนอกไหม
ล็อกหลบเข้าในพี่อาดูม้วนเข้าเท้าซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายเอ้าแถวสองล็อกหนึ่งจังหวะดูว่าไม่มีใครเข้ามาแล้วยิงจัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับบางบอนวิลล่าจังหวะสุดท้ายเป็นวัดครับ โอ้โหดูว่าพี่อาเมื่อสักครู่แหวกได้สวยทางด้านซ้ายครับ แต่จังหวะจบยังไม่ตรงกรอบครับบางบอนวิลล่า เกมในครึ่งแรกเหลืออีก4นาทีเหลืออีกนาทีเศษๆเท่านั้นครับ ยังเป็น100 ดีกรีครับที่ขึ้นนำอยู่1-0ครับ เล่นสั้นเลยครับ ล็อกตัดเข้าในจังหวะนี้ให้ออกมาหน่อย เปิดขวางมาก็ไม่ผ่านครับเราดักได้จังหวะนี้ก็ให้ลึกเกินไปครับหนึ่งแรกเนี่ยครับ จังหวะจะสวนเร็วครับให้มาทางขวาพี่อาตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้ยิงยัดเสาแรกก็ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ ยังได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูแล้วเล่นสั้นครับ จับบอลแรกไม่ดีครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับบางบอนวิลล่าได้เป็นลูกทุ่มครับ100 ดีกรี ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงนาทีแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ หนุ่ยพิ้วหลบมาจังหวะนี้ตรงกลางครับวัด ขวามาทางขวาตีทดเวลาในครึ่งแรกเนี่ย1 นาทีครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ1 นาทีครับ
เขาไม่ได้เข้ามาในสนาม
ทิ้งยาวมาแล้วเปิดฉลับนิดนึงยังเข้าซองครับ โอ้โหจะสวนกลับเร็วก็ไม่แม่นอีกครับบางบอนวิลล่านี่ครับการให้บอลกันในแดนหน้ายังผิดขาดขาดเกินกันอยู่ครับ1 นาทีที่ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วด้วยครับ เปิดฉลับแล้วจังหวะท้ายกรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับลูกนี้ เนี่ยบอลสุดท้ายไปฉลับโดนแขนผู้เล่นของ100 ดีกรีครับ อยู่ในช่วงท้ายๆของการทดเวลาแล้ว น่าจะเป็น action สุดท้ายจังหวะนี้ต้องเน้นครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ คนที่จะยิงเป็นพี่เต้หรือเปล่าจังหวะนี้วิ่งมาแล้วยิงโอ้โหบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวยิงได้ดีจังหวะนี้แต่ว่า ไม่ตรงกรอบครับ พี่เต้เนี่ยเคยทำประตูได้จากลูกฟรีคิกครับ
รอบสุดท้าย
ใครครับ ใครครับ ใคร
ไม่รู้เลย